ประกาศกองทัพบก เรื่อง รับสมัครบุคคลพลเรือนและพลทหารเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก ประจำปีการศึกษา 2525 หลักสูตร 1 ปี คุณสมบัติอายุตั้งแต่ 16 ถึง 24 ปี จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย คำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ 1022/25 เรื่องบรรจุบุคคลเข้าเป็นนักเรียนนายสิบประจำปีการศึกษา 2525 เพื่อปฏิบัติตามอนุมัติผู้บัญชาการทหารบก เรื่องดำเนินการรับสมัครและสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนนายสิบประจำปีการศึกษา 2525 บัดนี้กรมยุทธศึกษาทหารบกได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว จึงให้บรรจุเข้าเป็นนักเรียนนายสิบประจำปีการศึกษา 2525 และให้ได้รับเงินเดือนชั้น 7 600 บาท ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2525 เป็นต้นไป สั่ง ณ วันที่ 21 กันยายน 2525 รับคำสั่งผู้บัญชาการทหารบก ลงชื่อพลโทวิศิษฏ์พร วงศ์ไทย เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบก เป็นเวลา 1 ปีที่จะได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่ร่วมกัน ณ กองร้อยที่ 3 กองพันนักเรียนที่ 1 มีทั้งเหนื่อยทั้งสนุก แต่ด้วยหัวใจชายชาตินักรบ ทำให้เราอยู่ร่วมกันจนถึง ณ วันที่พวกเราได้รับการแต่งตั้งยศเป็นสิบเอก ตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ 654/26 เรื่องบรรจุนักเรียนนายสิบเหล่าราบเข้ารับราชการ และแต่งตั้งยศเป็นนายทหารประทวน ให้ได้รับเงินเดือนสิบเอกอันดับ 1 ชั้น 8 1,950 บาท ตั้งแต่ 30 เมษายน 2526 เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 10 พฤษภาคม 2526 รับคำสั่งผู้บัญชาการทหารบก ลงชื่อพลเอกเทียนชัยสิริสัมพันธ์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก หลังจากได้รับการแต่งตั้งยศ พวกเราได้แยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ราชการตามหน่วยต่างๆ ที่มีคำสั่งบรรจุ จนกระทั่งผ่านมาเป็นเวลา 33 ปี เมื่อปี 2559 พันเอกศิลป์ ที่วงศาได้มีแนวความคิดให้เพื่อนๆ มาพบปะพูดคุยสังสรรค์กัน จึงริเริ่มจัดงานสังสรรค์สายสัมพันธ์ครอบครัว 3001 ขึ้น จนปัจจุบันจัดมาแล้ว 7 ครั้ง
ไม่จำเป็นหรอกคำสัญญา
มองที่ตาก็เห็นหัวใจ
เกิดมาเป็นพวกพันธุ์เดียวกัน
กอดคอกันไปไหนก็ไป
สุขหรือทุกข์ก็ไม่สำคัญ
พอสำคัญมันอยู่ที่ใจ
ไม่มีเงินเราก็แบ่งกันจน
เกิดเป็นคนไม่จนน้ำใจ
วันนี้ วันไหน ดีร้ายเราจะไม่ทิ้งกัน เมื่อไหน เมื่อนั้น ถึงไหนถึงกันนะถึงใจ เคยเป็นไงเราก็เป็นอย่างนั้น เรารักกันไม่มีวันเปลี่ยนไป เพื่อนเอ๋ยเพื่อนรัก เพื่อนเอ๋ยเพื่อนตาย อีกนานแค่ไหน เราก็ยังเหมือนเดิม
และครั้งนี้สายสัมพันธ์ครอบครัว 3001 ครั้งที่ 8 พบกันที่วังน้ำเขียวเมืองหนาว ภูเขามากมาย น้ำตกหลากหลาย ผลไม้นานาพันธุ์ แดนสวรรค์เมืองในหมอก สวนสุชาดารีสอร์ท อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ขอต้อนรับครอบครัว 3001 ณ บัดนี้
อีกนานแค่ไหน เราก็ยังเหมือนเดิม